ปรารภธรรม ว่าการรู้ว่าการใดเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ตนก็ให้พึง รีบในการขวนขวายในการกระทำ กิจนั้นๆหลวงปู่บอกว่านะ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นผู้นำ ใจเป็นหัวหน้า สำเร็จทุกอย่างสำเร็จอยู่ที่ใจ ฉะนั้นใจดี ส่วนอื่นก็จะดีตาม ไม่ว่าจะเป็นกาย ไม่ว่าจะเป็นวาจา ถ้าหากเป็นว่ารักษาใจให้ดีงามแล้ว เพราะว่าใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสำเร็จอยู่ที่จิตใจ ตาม คาถาพุทธสุภาษิตบอกว่ามโนปุพังมนาคัมมามโนเศรษฐามโนมายา ฉะนั้นสำเร็จอยู่ที่ใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นผู้นำฉะนั้นใจมีธรรมะ วาจาก็มีธรรมะ กายก็มีธรรมะ เมื่อมีธรรมะไว้เคียงข้างถึงจะอยู่ในโลกกว้างก็ไม่ต้องกลัว มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำดีเลิศประเสริฐศรีมีอะไรเท่าไรในโลกนี้ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ฉะนั้นจิตที่อันเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ตน ญาติโยมที่มานั่งอยู่ ในธรรมศาลาหลังนี้ก็ รู้แล้วล่ะว่าสิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์สูงสุด แก่ตนเอง ส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ครอบครัวแก่ลูกแก่หลานก็รู้ แต่ว่าประโยชน์ที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนเองสูงสุดกับตนเองเนี่ยคืออะไร คือกิจอันใดที่จะเป็นประโยชน์สูงสุด พึงรีบกระทำ เพราะว่ารอคอยไม่ได้เวลานี้ ช่วงชีวิตนี้อายุนี้สั้นนักน้อยนัก องค์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่19พระองค์ตรัสไว้ว่าชีวิตนี้สั้นนัก สั้นยิ่งนักน้อยนักแต่ก็มีคุณค่านัก ฉะนั้นถ้าหากเป็นว่าญาติโยมรู้ว่าการใดที่เป็นประโยชน์แล้วก็พึงรีบขวนขวาย เช่น ประโยชน์ในทางธรรม ประโยชน์ในทางโลกนะประโยชน์ในทางโลกก็คือ ครอบครัว ทรัพย์สมบัติกิจการบ้านช่องธุรกิจการงานนี่ประโยชน์ในทางโลก แต่ประโยชน์ในทางธรรม อันไหนคือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ในทางธรรมก็คือทาน ศีลภาวนาสามอย่างที่เป็นประโยชน์สูงสุดของญาติโยมที่จะติดตามพวกเราไปถ้าหากมันว่าพลาดโอกาส ชีวิตนี้สิ้นลมหายใจไม่มีโอกาสได้กระทำแล้ว ถ้าหากมันว่าตายจากโลกนี้ไปแล้ว โลกมนุษย์นี้เป็นสนามประลองเป็นสถานที่ทดสอบทดลอง คุณธรรมของเราว่าจิตใจของเราจะเข้มแข็งขนาดไหน จิตใจของเราจะไม่ตกเป็นทาสทุกวันนี้ ตกเป็นทาสของ กิเลสตกเป็นทาสของสิ่งยั่วย้อมมอมเมานี่มากมาย หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอบายมุข โดยเฉพาะสังคมถ้าหากนั้นว่าเราจะพัฒนาสังคมก็ต้องพัฒนาคน ถ้าเกิดการจะพัฒนาคนต้องพัฒนาจิตใจ จิตใจเอาอะไรพัฒนาก็ต้องเอาธรรมะ พัฒนาเพราะว่า จิตใจเป็นนามธรรมมันอยู่ข้างในก็ต้องเอาธรรมะที่เป็นนามธรรมพัฒนาในเมื่อจิตใจผู้คนในสังคมพัฒนาสังคมก็พัฒนา ถ้าเกิดหวังแต่พัฒนาสังคมแต่คนภายในคุณธรรมไม่มี ภายในจิตใจผู้คนในสังคมไม่มีคุณธรรมมันก็ เป็นสังคมจอมปลอมพัฒนาแต่ข้างนอกวัตถุโลโก วัตโกโลโกโลกเจริญก้าวหน้าวิทยาศาสตร์เจริญก้าวไปไกล แต่ว่าจิตใจ มันยังต่ำทรามมัวหมองอยู่มันก็ไปไม่ได้นะโยม ฉะนั้นจิตที่ญาติโยมกำลังพึงกระทำพัฒนาจิตใจเอาธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาการสวดมนต์ไหว้พระ เอาการรักษาศีลศีลแปดศีลอุโบสถศีลห้าพัฒนาก็ถือว่ามาถูกต้องถูกทาง โดยเฉพาะธรรมะสัญจรของพวกเรา ในพรรษานี้มีอายุยืนมา13 ปี โดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นประธาน เป็นจุดศูนย์รวม เป็นกำลังใจให้โครงการของพวกเรานี่ขับเคลื่อนมาได้ถึงอายุ 23 ปีนี้ไม่ธรรมดาต้องขอชื่นชม ขอชื่นชมโดยเฉพาะ วัดปราสาทพระธาตุอินเตงเนี่ยก็มีบางสำนัก ออกไปบ้างด้วยภารกิจ บางสำนักก็ยังอยู่ หรือว่าบางสำนัก หาโอกาสเข้ามาเสียบแทนเพราะว่าพรรษาหนึ่งมันก็ได้เพียงแค่6 ครั้งใช่ไหมโยมครั้งนี้เป็นครั้งที่4ถ้าหากเกินมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าพรรษา8 ค่ำของเราก็มีเพียงแค่6 ครั้ง พรรษา อุโบสถที่จะพระสงฆ์ที่จะทำอุโบสถก็6 ครั้งถ้าหากมันมากกว่า6 ครั้ง6 วัด6 อารามมันก็ไปเบียดวันพระอื่นไป แต่ว่าอย่างน้อยพวกเราก็ยังประคับประคองบางสำนักก็เจ้าอาวาสท่านเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ท่านก็มี ศาสนกิจมากท่านก็จำเป็นที่จะต้องออกแต่ใจท่านไม่ออก นะในจากโครงการนะท่านบอกอยากร่วมแต่ว่าด้วยศาสนกิจพระศาสนาธุระพระศาสนาท่านเป็นเจ้าหน้าผู้ปกครองรู้สึกว่ากิจกรรม ส่วนอื่นมันก็แทรกเข้ามา ส่วนธรรมสัญจรในพรรษานี้ วัดทางนี้ท่านรับไม่ได้ท่านมีกิจการเข้ามาแทรกแซงทาง ใกล้เคียงที่ได้ทราบข่าวว่า ยังว่างยังมีอาราม ที่ว่างอยู่วันพระที่จะลงว่างอยู่อย่างเช่นวันนี้วันพระวันที่10 กันยายนนี่ก็ปราสาท พระธาตุอินเปงของเราโดยพระอาจารย์กัมปนาทท่านก็ได้ทราบข่าวสารจากพระอาจารย์หมอสถาพรฝ่ายเลขา ธรรมสัญจรในพรรษาท่านก็ ขอวันลงเป็นโอกาสบุญของญาติโยม ชาว บ้านแก่นท้าวพระธาตุอินแปงใกล้เคียงใช่ไหมจะได้ต้อนรับพระเจ้าพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่จาก6อารามหรือว่าหลายอารามมากกว่านั้นเช่นวันนี้ครูบาอาจารย์หน้าใหม่ๆเยอะนะ หน้าใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นก็หลายรูป ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยได้ยินเสียง สำเนียงการพูดการจาวันนี้ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาต่อพวกเราชาวธรรมสัญจรในพรรษาก็จะได้ ขอความเมตตาจากครูบาอาจารย์หลายๆรูปได้ ส่งเข้าประกวดจะได้โชว์ ลีลาวาทะ ในการพูดสำเนียงการพูดให้แก่ญาติโยมผู้ที่มาใหม่หลายรูปนะครับทั้ง รูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะนาปฏิปทาศีลาจารวัตรท่านเมตตาต่อโครงการธรรมสัญจรญาติโยมจะได้ โชว์พระใหม่ก่อนนะโยมนะ พระเก่าๆเราหลายวันพระแล้วอย่างอาตมาเนี่ยโยมฟังมาตั้งแต่วันพระแรกๆแล้ว นะพระอาจารย์หมอหลวงพ่อพระมหาอมร ใหม่ๆเพิ่งจะเห็นนี่ใหม่ๆเพิ่งจะเห็นหน้าวันพระเนี่ย ที่ผ่านมาท่านไม่ไปท่านมาที่พระธาตุอินแปงเราก็จะขอฟังสำนวนวาทะวาที ของพระเดชพระคุณอาจารย์ที่มาร่วมนะครับจะได้ขอกราบนิมนต์เบื้องต้นนะครับพระอาจารย์สิริโชตินะสิริปัญโย ได้เมตตาต่อพระคุณเจ้าญาติโยมได้ปรารภธรรมะหัวข้อธรรมะได้ชี้จำแนกแจกจำหน่ายจ่ายเป็นทานซึ่งธรรมะพระพุทธเจ้าในข้อที่ทำคำที่คิดที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ